นี่คือเรือประมงในเมืองผิงตงที่ผ่านการรับรองด้านสิทธิมนุษยชนเป็นลำแรก ห้องพักลูกเรือติดม่านประตูและมีแอร์ด้วย ช่วยลบล้างคำกล่าวหาขององค์กรสิทธิมนุษยชนสากล
大通铺下去进行，所以这个空间我们以前大概可以睡十几二十个，但我们现在就改成双人房跟四人房，然后他们的活动空间至少都一平方米以上。
ห้องพักกว้างขึ้นมีห้องครัวต่างหาก เรือเจี้ยนหยวนหมิง แปดแปด เป็นเรือประมงน้ำลึกลำแรกของไต้หวันที่สร้างขึ้นตามมาตรฐานของสนธิสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนสากล
因为我们的作业空间少很多，所以我们的补给、运班，然后还有一些人员的调配的情况下，我们都是这种成本是，呃，比较难以估算啊，所以至少说两成、三成以上。
เรือลำนี้สร้างด้วยเงิน หกสิบ กว่าล้านเหรียญไต้หวันสูงกว่าเรือประมงรุ่นเก่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เนื่องจากห้องพักลูกเรือกว้างขึ้น พื้นที่เก็บเสบียงและสิ่งของลดลง ลูกเรือต้องลดเหลือ สิบสาม คน เจ้าของเรือประมงส่วนใหญ่มองว่าอาจไม่คุ้มทุน จึงหันกลับไปใช้เรือประมงรุ่นเก่า
船员室的空间加大，床铺加大，然后对于说卫浴设备的改进，我们这一方面旧船也是非常多的人在做改造。
ที่ผ่านมาองค์กรสิทธิมนุษยชนกล่าวหาเรือประมงไต้หวันขูดรีดลูกเรือประมงต่างชาติ สมาคมประมงไต้หวันเผยการปรับปรุงแก้ไขความเป็นอยู่และอาหารการกินของลูกเรือประมงจะมีส่วนช่วยแก้ไขภาพลักษณ์ของเรือประมงไต้หวันให้ดีขึ้น
Secretary and other Political Bureau Standing Committee members.
หลังการประชุม สมัชชาใหญ่พรรค คอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ เสร็จสิ้นลง วันที่ สิบสาม ตุลาคมพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้เปิดประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ ยี่สิบ ครั้งที่หนึ่งขึ้นมีสีจิ้นผินนั่งเก้าอี้เลขาธิการใหญ่สมัยที่สามและมีการเลือกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองใหม่อีกเจ็ดคนรวมสีจิ้นผินโดยอีกหกคนล้วนเป็นบุคคลที่สีไว้วางใจและเคยทำงานร่วมกันมาเป็นเวลายาวนาน สื่อต่างประเทศรายงานว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติของจีนหลี่เฉียงซึ่งได้รับเลือกเป็นคนที่สองถัดจากสีจิ้นผินมีโอกาสขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนหูชุนหัวทายาทการเมืองของหูจิน เทา
Comrade Zhao Leji,
ไม่ได้รับเลือก
the media,
สีจิ้นผินทุบกรอบปฏิบัติ
and our distinguished guests.
เดิมหลังการปฏิวัติวัฒนธรรมโดยครองเก้าอี้เลขาธิการพรรคติดต่อกันสามสมัยดึงคนใกล้ชิดเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจนับเป็นการรวบอำนาจการปกครองในอีกห้าปีข้างหน้าไว้ในมือกรณีที่สีจิ้นผินนั่งเก้าอี้ผู้นำจีนต่อเป็นสมัยที่สามและเปิดตัวกรรมการถาวรประจำกรม
Comrade Zhao Leji.
การเมืองใหม่เจ้าชุนซานประธานคณะที่ปรึกษามูลนิธิเอเชียแปซิฟิกระบุว่าจีนไม่มีกำหนดเวลาที่แน่ชัดที่จะผนวกไต้หวันเข้าเป็นประเทศเดียวกันแต่มีขั้นตอนการรวมประเทศโดยขั้นตอนที่หนึ่งจะรอถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อดูผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันและสหรัฐจากนั้นตั้งเป้ารวมประเทศในช่วงปี สองพันสามสิบสอง ถึง สองพันสี่สิบเก้า ดังนั้นหลังจากนี้จีนจะปรับเปลี่ยนนโยบายที่มีต่อไต้หวัน
所以它会减少美国参与的这个的力道啊，不要让美国再扮演这个球员兼裁判的角色。
พัฒนาการระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวันจะยังคงได้รับผลกระทบจากความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ นักวิชาการแสดงทัศนะว่าจีนหวังว่าจะยึดรูปแบบการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับสหรัฐ แม้ทั้งสองฝ่ายจะมีความขัดแย้งกันในด้านต่างๆ แต่จีนไม่ต้องการให้เกิดการปะทะกันทั้งทางเศรษฐกิจและทางทหารกับสหรัฐ หวังยึดรูปแบบความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งแต่ไม่แตกหัก และประเด็นไต้หวันจะกลายเป็นชนวนพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่าย สีจิ้นผิงกล่าวถึงเรื่องการเมืองมากกว่าเศรษฐกิจนักวิชาการมองว่าการล้างไพ่ในศูนย์กลางอำนาจพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะทำให้จีนเร่งจังหวะการผนวกไต้หวันเป็นชาติเดียวกัน ในขณะที่สหรัฐกับจีนนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะปะทะกันอันเนื่องมาจากประเด็นไต้หวัน สถาบันวิจัยเศรษฐกิจจงหวาหรือ ซี ไอ อี อาร์ ระบุว่าผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อและการหดตัวของนโยบายการเงินทำให้ต้องปรับลดการขยายตัวทางเศรษฐกิจลงเหลือ สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หรือปรับลดลง ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะลดเหลือ สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กระทรวงเศรษฐการไต้หวันประกาศมูลค่าใบสั่งสินค้าต่างประเทศเดือนกันยายนอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับปีที่แล้วลดลง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมยังกังวลว่าสงครามด้านเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานของไต้หวัน และตลาดเงินตราต่างประเทศก็ผันผวนอย่างหนักค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าเงินเหรียญไต้หวันปีนี้ร่วงตกลง สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์